ต่างชาติเฮลั่นคนขับแท็กซี่เมืองไทยสุดชิลฝากรถให้ฝรั่งดูแลก่อนเดินไปเข้าห้องน้ำหน้าตาเฉยก็เล่นเอาชาวเน็ตต่างชาติแห่คอมเมนต์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูกใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือนดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการพิเศษราคาเพียง 69 บาทสนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคนชาวต่างชาติเนี่ยก็พากันว้าวกับความชิลของคนไทยหลังจากที่ฟินโจหรือว่าดีเจฟินโจเจ้าของบัญชีชื่อดังเนี่ยก็ได้เจอประสบการณ์สุดเซอร์ไพรส์เต็มๆในเมืองไทยเมื่อคนขับแท็กซี่เนี่ยก็ได้ขอให้เขาขับรถแทนเพราะว่าอยากจะไปเข้าห้องน้ำด่วนเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่โจเพิ่งลงจากเครื่องบินและก็กำลังเดินทางไปที่พักแต่ว่าเจอรถติดหนักสุดๆนานถึง2ชั่วโมงครึ่งจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาซึ่งคนขับแท็กซี่เนี่ยก็เลยทนไม่ไหวเขาเนี่ยใช้ Google Translate ถามว่าคุณนะขับรถเป็นไหมซึ่งฟินโจเนี่ยก็ตอบว่าครับขับเป็นอยู่เท่านั้นแหละพี่แท็กซี่เนี่ยก็เลยบอกให้เขาเนี่ยมานั่งที่คนขับแทนแล้วก็เลยวิ่งไปเข้าห้องน้ำทิ้งโจให้นั่งงงอยู่ที่เบาะคนขับและโมเมนต์ที่พีคสุดๆเลยก็คือโจน่ะก็ต้องขับรถต่อไป 200-300 เมตรเพราะว่ารถนั้นมันเริ่มขยับแล้วก็เลยอดสงสัยไม่ได้เลยว่าพี่เขาน่ะจะหาเราเจอได้ยังไงสุดท้ายเนี่ยพี่แท็กซี่ก็ทำธุระเสร็จก็กลับมาขึ้นรถแล้วก็ขับต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ทำเอาโจนั้นถึงกับอึ้งสุดๆแล้วก็ขำไปพร้อมๆกันและนี่ก็คือหนึ่งในประสบการณ์ในเมืองไทยที่โจคงไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนนะครับและจากคลิปนี้เองเนี่ยเราก็จะไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติและชาวไทยกันดีกว่าว่าเขานั้นจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไร คอมเมนต์แรกเลยนะครับนี่คือคนไทย 100% ระบบความเชื่อใจของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากและสถานการณ์นี้ที่เขาเนี่ยก็รู้ว่าคุณไม่สามารถขโมยรถของเขาได้ หลังจากนั้นเนี่ยฟินโจก็เลยได้มาตอบเพราะอย่างนั้นแหละฉันก็ถึงรักเมืองไทยฉันเคยอยู่ที่นี่มาแล้ว2ปีในชีวิต คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามก็มาสงสัยนะครับฉันสงสัยจังเลยว่าทำไมคนไทยเนี่ยพวกเขาดูชิลมากเลยแม้กระทั่งตอนที่แผ่นดินไหว คอมเมนต์ต่อมาก็เลยได้มาเสริมหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็มีรถขายไอศครีมกะทิมาหน้าตึกด้วยคนไทยเนี่ยเขาก็เลยเอามาขายเพราะว่าสโลแกนของเราที่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะมันก็ต้องกินก่อน คอมเมนต์ต่อมานะครับเห็นไหมล่ะประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยขนาดไหนเขาน่ะสามารถจอดรถทิ้งไว้กลางถนนแล้วก็ให้คนแปลกหน้านะขับแทนได้ด้วยฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาก็มาแซวนะครับในขณะที่คนอื่นๆน่ะเขามีปัญหาเรื่องการไว้ใจแต่ว่าคนไทยเนี่ยก็กลับไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับคุณเพิ่งได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทยที่แท้จริงและก็หวังว่าคุณจะมีความสุขสนุกสนานในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับมันไม่ใช่สถานการณ์ที่ปกตินะแต่ว่ามันก็ดีอยู่ที่คุณไม่อารมณ์เสียแล้วก็มองเห็นอารมณ์ขันในนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยแหละมันคือคำพูดที่ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับระบบความไว้วางใจในไทยเนี่ยมันแข็งแกร่งมากบางทีเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าอาจจะขอให้ลูกค้านะขายของแทนถ้าพวกเขาเนี่ยยุ่งเหมือนกัน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนหรือว่านานเท่าไหร่เรื่องนี้มันตลกมากคุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในกรุงเทพแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยครั้งหนึ่งในชีวิตช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณในกรุงเทพไงเป็นธรรมชาติของมนุษย์นั่นแหละที่จะใจดีต่อกันโดยอัตโนมัติในยามที่มันเดือดร้อน ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ได้เจอในเมืองไทยบ้างนะครับเรื่องตลกของฉันนะก็มีนะคนขับรถตุ๊กๆนะเขาจอดข้างทางแล้วก็ถามคนไทยคนหนึ่งที่เขานะคิดว่าพูดภาษาอังกฤษได้เพื่อยืนยันจุดหมายปลายทางกับฉันคนไทยเนี่ยไว้ใจกันแล้วก็ดูแลกันและกันดีมาก คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาเสริมคนไทยแท้ๆเนี่ยเป็นคนยิ้มง่ายสบายๆไม่คิดมากจุดสำคัญก็คือความคิดเชิงบวกในสมองของเรา ชาวต่างชาติท่านต่อมาฉันก็เพิ่งเห็นวิดีโออีกคลิปในภาษาไทยนะที่คนขับน่ะก็ปล่อยให้ผู้โดยสารขับรถไปแล้วตัวเองน่ะก็เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยเหมือนกันฉันหมายถึงว่ารถน่ะไม่สามารถไปได้ไกลขนาดนั้นอยู่แล้วในสภาพการจราจรแบบนี้ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแซวนะครับฮ่าฮ่าคนไทยเนี่ยพวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องความไว้วางใจใครเลยสินะ คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมเนี่ยมันแปลว่าคุณอยู่ที่เมืองไทยแล้วไงคนไทยนะไว้ใจกันเกินไป คอมเมนต์ต่อมานะครับจริงๆแล้วนะมันก็เป็นปกติของคนไทยนะเพราะว่าเจ้าของร้านนะก็ต้องไปเข้าห้องน้ำหรือว่าทำธุระต่างๆก็เลยมาเปิดร้านกาแฟร้านเกมหรือว่าร้านเสริมสวยประจำแทน ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับฉันดีใจมากที่คุณได้บันทึกช่วงเวลานั้นเอาไว้ได้ความไว้วางใจในประเทศไทยเนี่ยมันมีมากมายฉันชอบมัน คอมเมนต์ต่อมานี่มันตลกมากเลยนะฉันอาศัยอยู่ในจาการ์ตาซึ่งการจราจรน่ะก็ถือเป็นวิถีชีวิตและเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันดูเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะและความรู้สึกของพวกเขาตอนนี้มันก็คือความตลกที่สุด ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับฉันรู้ว่าเขาน่ะจะหาคุณเจอในฐานะคนที่ติดอยู่ในพายุหิมะนานกว่า8ชั่วโมงฉันเข้าใจเขาดีเลย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาแล้ว1เดือนหลังจากแผ่นดินไหวเมื่อวานเนี่ยฉันก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยมากมายและความไว้วางใจของฉันในอดีต ชาวต่างชาติท่านต่อมาคนขับรถน่าสงสารอยู่นะหลังจากที่รถมันติดนานถึง2ชั่วโมงเพราะว่าภัยธรรมชาติเขาน่ะก็ต้องทำในสิ่งที่ต้องทำ คอมเมนต์ต่อมานะครับมีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นแหละฉันก็เคยเจอแบบเดียวกันเลยนะแค่เขาน่ะทิ้งรถไว้กับฉันฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาอย่าลืมให้ทิปกับเขาด้วยล่ะฉันเคยรอพวกเขานะตอนที่เขาไปซื้อเครื่องดื่มที่เซเว่นอีเลฟเว่นน่ะตราบใดที่พวกเขานะเปิดเครื่องปรับอากาศเอาไว้คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย